Mary McClane หนึ่งในสมาชิกทีมกันสึเฉพาะกิจในภารกิจกู้โลกครั้งสุดท้ายของเนื้อเรื่องกันสึภาคหลัก เป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่ได้ตอบรับการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือจากเคในภารกิจสุดท้าย โดยภายในเนื้อเรื่องจะไม่ได้บอกนะครับว่าเธอนั้นมาจากทีมไหนกันแน่ โดยการปรากฏตัวของเธอนั้นเธอจะบอกเพียงแค่ชื่อของเธอเพียงเท่านั้น และบอกว่าเธอนั้นไม่ได้พูดภาษาอังกฤษ และเธอนั้นไม่ใช่ชาวต่างชาติ อันนี้ถ้าให้ผมพูดตามความคิดส่วนตัวของผมนะ ผมว่าแมรี่เป็นชาวต่างชาติที่มาอาศัยอยู่ในญี่ปุ่นและโตในญี่ปุ่นจนได้รับสัญชาติญี่ปุ่น ส่วนที่ว่าเธอนั้นมาอยู่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่นั้น ผมว่าน่าจะตั้งแต่เด็ก ๆ เลยแหละ จึงทำให้เธอนั้นไม่ได้ใช้ภาษาที่ตรงกับหน้าตาของเธอในการสื่อสารนะครับ อารมณ์ก็จะประมาณชาวต่างชาติมาอาศัยอยู่ในไทยตั้งแต่เด็กจนใช้ภาษาไทยเป็นภาษาหลักในการสื่อสารไปแล้ว อาจจะฟังไม่รู้เรื่องหรืออาจจะฟังรู้เรื่องแต่พูดไม่ได้อะไรประมาณนี้ ส่วนสาเหตุที่เธอไม่ได้บอกสังกัดทีมเดิมของเธอผมขอตีความเป็นแบบนี้ตามความเข้าใจของผมนะ คงจะสื่ออารมณ์ประมาณว่า สังกัดทีมเดิมของเธอเนี่ยและสมาชิกคนอื่นๆเนี่ยไม่เหลือใครให้พูดถึงอีกแล้วเธอก็เลยไม่อยากจะพูด แต่ถ้าจะเอาตามความเป็นจริงจริงๆเนี่ยผมว่าอาจารย์แกน่าจะลืมไม่งั้นก็ขี้เกียจเขียนรายละเอียดให้ตัวละครตัวนี้ อันนี้น่าจะจริงที่สุดนะผมว่า ทักษะและความสามารถของ Mary McClane Mary McClane ถ้าเอาตามความเข้าใจของผมนะ การสื่อระดับนี้เนี่ยความสามารถในการใช้อาวุธและความสามารถในการใช้ชุดสูทเนี่ยน่าจะช่ำอยู่พอสมควรแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอาวุธประเภทปืนตั้งแต่ขั้นเริ่มต้นไปจนถึงขั้นอัปเกรดรวมไปถึงประเภทดาบด้วย แต่ภายในเนื้อเรื่องเราจะไม่ได้เห็นเธอใช้อาวุธประเภทอื่นๆในการต่อสู้กับเอเลี่ยนนะครับ แต่หลักๆ แล้วเธอจะเน้นการต่อสู้ไปทางด้านการโจมตีทางกายภาพเป็นหลักซะส่วนใหญ่มากกว่า หรือพูดง่ายๆ ก็คือเป็นสายต่อสู้ด้วยมือเปล่าแบบเดียวกับคาเซเลย ที่จะชอบใช้ความสามารถของตัวเองบวกกับความสามารถของชุดสูทกันสึเป็นหลักในการต่อสู้กับเอเลี่ยน แต่สไตล์การต่อสู้ของเธอนั้นจะแตกต่างจากของคาเซอยู่พอสมควรเลย ในขณะที่สไตล์การต่อสู้ของคาเซนั้นจะเป็นการประยุกต์ศิลปะการต่อสู้หลาย ๆ แบบเข้าด้วยกัน แต่สไตล์การต่อสู้ของแมรี่นั้นจะออกไปในทางคิกบ็อกซิ่งผสม street fight ซะมากกว่า แมรี่แมคเคลนสำหรับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถดึงความสามารถทางกายภาพเฉพาะตัวของตัวเองออกมาได้สูงที่สุดอีกตัวหนึ่งเลยนะ ในการใช้ความสามารถของตัวเองใช้ควบคู่กับความสามารถของชุดสูทกันสึรองลงมาจากคาเซจากที่ผมเห็นในเนื้อเรื่องนะ เพราะเท่าที่ผมอ่านดูมาเนี่ยตัวละครที่ไม่ใช้อาวุธในการต่อสู้กับเอเลี่ยนเป็นหลักเนี่ยผมเห็นแค่คาเซแล้วก็แมรี่นี่แหละที่ไม่ใช้ หรือว่าแมรี่อาจจะเคยใช้อาวุธหรือเปล่าในภารกิจอื่นๆก่อนหน้านี้ผมก็ไม่รู้นะ แต่อันนี้ก็คือผมยึดจากตามในเนื้อเรื่องที่ผมเห็นและบทของเธอมันมีมาแค่นี้จริง ๆ เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยเธอมีบทแค่จากตอนที่เคนั้นส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือจากกันสึทั่วโลกเท่านั้น ไปจนถึงตอนที่เธอนั้นถูกส่งตัวกลับมาโลกพร้อมกับคาเซก็คือบทของเธอมีแค่นั้นจริง ๆ และภายในเนื้อเรื่องเราก็จะได้เห็นนะครับว่าเธอนั้นชอบคาเซด้วย สรุปก็คือพี่หนวดเราก็ได้เมียกลับโลกนะครับหลังจากเสร็จภารกิจกู้โลก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของ Mary McClane หญิงสาวที่แข็งแกร่งที่สุดในเนื้อเรื่องของกันสึภาคหลัก ถึงเธอจะบทน้อยก็เถอะ เอาตรงๆผมก็เสียดายมากเลยนะที่เธอออกมาช้าเกินไปในเนื้อเรื่อง ไม่งั้นเราคงจะได้เห็นเธอบู๊ไปพร้อมกับคาเซมากกว่านี้ คลิปนี้ถือซะว่าผมทำขึ้นมาให้ดูระหว่างรอคลิปรวมเอเลี่ยนแก้ไขเสร็จก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดจะรอลงคลิปนั้นทีเดียวเนี่ยผมกลัวว่าพวกคุณจะรอนานมากเกินไป ก็เลยทำคลิปอื่นให้มาดูก่อนระหว่างแก้ เพราะว่าเดี๋ยวช่องมันจะโล่งมากเกินไประหว่างรอคลิปนั้น แต่ผมสัญญาครับว่าผมจะลงให้แน่ ผมไม่รอให้ถึง 8 ปี 10 ปีแน่นอน <laughs> สุดท้ายนี้นะครับ ก่อนจะจากกันไปก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ และคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นแนวทางในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ